สวัสดีค่ะ น้องแชงอยู่อเมริกาส่วนพี่ซูมางาน Cartier ที่ไทยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าสาวๆ BLACKPINK ของพวกเรานี่คือระดับนินจากันทั้งนั้นนะ เพราะว่าแต่ละคนคือวาร์ปกันเก่งมาก แต่ว่าแต่ข่าวดีล่าสุดค่ะที่แอดมินเอามาฝากทุกคนในคืนนี้ ก็คือแอคขาย flight บินที่มาลงก่อนหน้านะคะ ว่ามี flight พี่ซูเนี่ยบินจากกรุงเทพไปเกาหลี ล่าสุดคือเขาก็มาลง flight ของน้องลิซ่าจากอินชอนไปปารีสชาร์ลเดอโกลแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลนี้ไม่ผิดพลาด พวกเราจะได้เห็นน้องลิซ่าไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ Celine ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะงานนี้รอหวีดกันได้เลยค่ะ น้องของเราจะได้ออกงานสักทีหนึ่งตอนนี้ก็คือเตรียมเก็บแรงเทรนแท็กวันงานกันได้เลย แล้วก็แอดมินก็ได้รับรายงานมาแบบลับๆด้วยนะคะ ว่าน้องน่าจะบินไปปารีสเนี่ยในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้บินแบบ private jet นะคะ มันก็เลยมี flight บินพาณิชย์ออกมาขายนั่นแหละแต่เอาเป็นว่าดีใดแล้วต้องบอกเลยว่าพอได้เห็น flight บินออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยแฟนๆของน้องลิซ่าก็คือเบาใจขึ้นนะ ว่าอย่างน้อยน้องลิสก็ได้แบบได้บินไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่เกาแบบเหงาๆไป1เดือนเต็มๆ คือใครก็อยากให้น้องไปออกงานอีเวนต์กันทั้งนั้นละค่ะ เพราะว่ามันได้กระแสแล้วก็ได้ความ impact ด้วยไง ส่วนโชว์ของ Celine อันนี้แอดมินไม่มั่นใจนะคะว่าพี่โบกอมหรือว่าหนุ่ม V BTS ครั้งนี้เนี่ยเขาจะไปด้วยไหม แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะได้ไป เพราะว่ารอบนี้มันคือ Celine Men's Show ไง พี่โบกอมน่าจะไปแน่ๆนะคะ เพราะเพิ่งเปิดตัวเป็น GBA กับทาง Celine ไปด้วย แล้วก็หนุ่มวีเห็นทาง Celine เขาก็จีบๆนะคะ ส่งดอกไม้ไปให้ ก็เลยคิดว่าโมเมนต์3ประสานน่าจะมีโอกาสได้กลับไปออกงานปารีสด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ล่ะค่ะอันนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาของแอดมินเองนะ เพราะว่าตอนนี้แอดขาย flight บินเนี่ยยังไม่มีลง flight ของหนุ่มวีแล้วก็พี่โบกอมออกมานะคะล่าสุดค่ะบลิงเกาหลีมาเฉลยแล้วว่าน้องลิซ่าอยู่ไหน ปรากฏว่าน้องลิซ่าล่าสุดอยู่เกาหลีกับคุณแม่ค่ะ ก็มีแฟนๆที่นู่นถ่ายภาพนี้ออกมาได้นะ เขาบอกว่าน้องลิสพาคุณแม่มาเดินช้อปปิ้งแถวเมียงดงนะคะ ซึ่งพอแอดมินได้เห็นภาพแบบนี้ก็บอกตรงว่ารู้สึกดีใจกับน้องนะคะ อย่างน้อยตอนที่น้องว่างๆได้พักก็ยังได้อยู่ใช้เวลากับคุณแม่นะ แล้วก็ช่วงหลังโควิดรู้สึกว่าคุณแม่ก็บินไปหาน้องของเราได้บ่อยๆด้วย ตัวน้องเองก็จะได้ไม่เหงานะคะ ส่วนแฟนๆบางคนก็ยังงงอยู่ว่าเอาไหน YG บอกว่าลิซ่าติดทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศไงล่ะ แล้วไงมาเห็นน้องอยู่กับแม่ที่เกาหลีใต้ ก็นั่นแหละค่ะ คือน้องอาจจะติดอะไรบางอย่างมั้ง ก็เลยไม่ได้ไปงานเขาเรียกอะไรนะ งานอีเวนต์ของทางบุงการีใช่ไหม แต่ว่าทางค่ายอาจจะบอกปัดไปแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันก็เลยทำให้ทางแบรนด์เขาเลยเข้าใจผิดไปแบบนั้นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ